สวัสดีครับ ผมวาสิกมั่นจิตครับ ห้าสี่ศูนย์หกหนึ่งสี่เจ็ดครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุพนัทภูมิธเนศครับ ห้าสี่ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดสองครับ
อ่า พวกเราสองคนนะครับก็ทำเรื่องโพลิเมอร์ครับ โพลิเมอร์ของพวกเราก็จะเป็นยางธรรมชาติครับ
ครับผม
ยางธรรมชาติครับยกยางธรรมชาติ มีชื่อทางเคมีว่า cis one four polyisoprene ครับ
อืม
โดยยางธรรมชาติเนี่ยมีมีส่วนประกอบของไฮโดรคาร์บอนที่ไม่มีขั้ว ดังนั้นจึงสามารถละลายในสารที่ไม่มีขั้วได้ เช่น เบนซีน เฮกเซน เป็นต้นนะครับ
อ๋อเบนซีนกับเฮกซีนนี่คือสารละลายที่ไม่มีขั้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจึงสามารถละลายได้
อ๋อ โอเคฮะ ครับผม
ส่วนยางธรรมชาติเนี่ยกำเนิดมาจากต้นยางนะครับ ที่มีชื่อว่า Hevea brasiliensis นะครับ ซึ่งมีต้นมันกำเนิดมาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอน
ครับ
แถวทวีปอเมริกาใต้ครับ อ่า
อ๋อ
อืม <coughs> น้ำยางสดที่ได้เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวข้น อ่า มีเนื้อยางแห้ง เรียกว่า dry rubber ซึ่งมีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลอยอยู่ในแขวนลอยอยู่ในน้ำนะครับ อืม ถ้าน้ำยางที่ได้เนี่ย ผ่านกระบวนการปั่นเหวี่ยงหรือ centrifuge ครับ อ่า มันก็จะได้มี <coughs> น้ำยางและน้ำยางแห้งเพิ่มขึ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้ำยาง น้ำยางเรียกว่าน้ำยางข้นนะครับ อ่า ส่วนน้ำยางพวกนี้ถ้าสามารถไปเติมสารแอมโมเนีย ก็สามารถจะทำให้รักษาคุณภาพของน้ำยางข้นให้นานยิ่งขึ้น อ่า น้ำยางข้นส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะส่งออกตลาดต่างประเทศนะครับ อ่า อีกส่วนหนึ่งก็นำกลับมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตถุงถุงมือ แล้วก็ถุงยางนะครับ เป็นต้น ส่วนถ้าเกิดน้ำยางข้นที่ได้เนี่ยมาเติมสาร เอ้ย มาเติมกรดนะครับ มาเติมกรดเนี่ย จะทำให้อนุภาคของน้ำยางเนี่ยครับ จับตัวกันเป็นก้อนหรือเป็นแท่งนะครับ <coughs> แล้วนำมารีดด้วยเครื่องรีดนะครับ จึงกลายเป็นแผ่น เสร็จเราก็นำเอาไปตากเพื่อตากแดดนะครับ เพื่อไล่ความชื้นออกนะครับ แล้วนำมาลมควันอีกทีครับ
อืม ครับ
อ่า เสร็จก็มันก็จะได้เป็นที่เราเรียกว่าที่พวกเราเรียกกันว่ายางแผ่นลมควันที่เราเห็นตาม
อ๋อ คือ คือยางแผ่นนี่คือมัน
อ่า
มันมาจากยางก้อนมาก่อนนะฮะ ที่เขาเติมกรดให้มันแข็งตัวแล้วก็มารีด
ใช่ครับเอามารีด ใช่ครับ
อ่า ครับผม
อ่า ส่วน <coughs> ยางเนี่ยนะครับ ยาง ยางแท่งเนี่ยจะมีอยู่สองเกรดนะครับ พวกยางแผ่นยางแท่ง ถ้าเกิดจะทำแบบเกรด เอส ที อาร์ ห้า ห้าสิบ แอล เอ้ย เอส ที อาร์ ห้า แอล ครับ ขออภัยครับอ่า
อืม
มันเป็นเกรดที่มีสีสีจางนะครับ เนื่องจากมีความเข้มข้นของน้ำยางข้นเนี่ยเยอะ อ่า ซึ่งคุณภาพดี ส่วนอีกเกรดหนึ่งเป็น เอส ที อาร์ ยี่สิบ ซึ่งเกรดเนี้ยเป็นคุณภาพที่ต่ำนะครับ เนื่องจากมีสิ่งเจือปนสูงนะครับ เขาอาจจะใช้ยางแผ่นหรือขี้ยางเป็นวัตถุดิบก็ได้
อืมครับ
อ่าครับ อ่า
อ่าผมก็จะพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากยางธรรมชาตินะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างพวกสมบัติต่างๆครับ ที่เหมาะสมที่จะทำผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากยางธรรมชาติตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยทำนองนี้ครับ
อ่า ครับ
ก็ ยางธรรมชาติเนี่ยจะมีสมบัติที่ดีเยี่ยมในการทนต่อแรงดึงนะครับ เหมาะที่จะใช้ในผลิตภัณฑ์พวก พวกถุงมือยางอย่างที่เพื่อนผมพูดมาแล้ว พวกถุงมือยาง
ใช่ครับ
ถุงยางอนามัยแล้วก็พวกยางรัดของทำนองนี้ครับ
ถุงยางอนามัย ครับผม
ยางธรรมชาติเนี่ยก็จะมีสมบัติเชิงพลวัตที่ดีอีกด้วย สมบัติเชิงพลวัตที่ดีก็คือมีความยืดหยุ่นสูง
อืม
เหนียวติดกัน มีความร้อนภายในต่ำนะครับ ก็คือ สมบัติเชิงพลวัตที่ดีตัวเนี้ยก็เหมาะที่จะ นำมาผลิตยางรถบรรทุก ล้อเครื่องบิน
อ่า น้องเบน
ยางรถยนต์ ครับเอ่อผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยที่ผลิตออกมาเนี่ยต้องทำการผสมกับยางสังเคราะห์ก่อนด้วย ก็เพื่อเพื่อที่จะให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ครับผม แล้วก็สมบัติตัวต่อไปก็คือมีความทนทานต่อแรงฉีกขาดสูง
เป็นยังไงครับ
มีความทนทานต่อแรงฉีกขาดสูงก็คือมันทนต่อแรงฉีกขาดอะทนต่อแรงฉีกขาดในอุณหภูมิที่ต่ำและสูงด้วย
อ่า มันแข็งแรงครับ
ใช่ใช่มันแข็งแรงฮะ
แข็งแรง
ใช่เหนียวยืดหยุ่นและแข็งแรงครับผม สมบัติตัวเนี้ยเหมาะที่จะมาทำเป็นเอ่อกระเป๋าน้ำร้อน เพราะกระเป๋าน้ำร้อนเนี่ยคือมันมีความร้อนสูงแล้วต้องทนทนต่อแรงยืดหยุ่นแรงฉีกขาดสูงด้วย
อืม อืม ใช่ใช่ครับใช่
ครับ เอ่อ ยางธรรมชาติเนี่ยถึงแม้ว่าจะเอ่อจะมีข้อดีมากมายครับเพราะเอามาใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆเอามาใช้มาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายครับแต่ก็ แน่นอนครับก็ต้องมีข้อเสียด้วยข้อเสียหลักของมันก็คือเสื่อมสภาพเร็วภายใต้แสงแดด
อ๋อ
ครับผม
มีข้อเสียนะครับ
ภายใต้แสงแดด ออกซิเจน
อ่าข้อเสียของมัน
โอโซน แล้วก็ความร้อนนะครับ ในระหว่างการผลิตเนี่ยเขาเขาจึงจึงต้องคือคือต้องลดข้อเสียให้น้อยลงที่สุด ก็คือเขาเขาจะเติมพวกสารเคมีบางชนิดน่ะเพื่อยืดอายุการใช้งานของผลิตภัณฑ์นั้นๆครับเพื่อทำให้ยางธรรมชาติเอ่อที่มาทำผลิตภัณฑ์เนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้น
อ๋อ อ่า ใช่ ครับ
ครับผม
อ่า ก็ คลิปนี้นะครับอาจารย์ครับเอ่อพวกผมทำมาก็ทำตั้งใจทำนะครับ
ตั้งใจทำเต็มที่ครับ
อ่าครับถึง พวกเราจะ ไม่ค่อยตั้งใจเรียนในห้องแต่เราก็ตั้งใจทำคลิปครับ
ครับทั้งทั้งเรื่องข้อสอบเรื่องอะไรก็ตั้งใจทำเต็มที่ครับก็
ตั้งใจ อืม
ให้ขอให้อาจารย์ให้คะแนนเยอะๆด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับมากครับอาจารย์สวัสดีครับ